ลงพื้นที่ชายแดนใต้ของอดีตนายกนะคะคุณทักษิณชินวัตรนะคะนอกจากคำให้อภัยคำขออภัยต่อเหตุการณ์ตากใบแล้วนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกพูดถึงไม่น้อยคุณทักษิณก็เอ่ยปากว่า จะเดินหน้ากระบวนการสันติภาพค่ะและเชื่อว่าสถานการณ์ความไม่สงบจะต้องยุติลงในรัฐบาลชุดนี้ด้วยนะคะ แต่สำหรับมุมมองของนักวิชาการและภาคประชาชนในชายแดนใต้นะคะกลับไม่ได้คาดหวังอะไรสักเท่าไหร่ค่ะคุณผู้ชมเพราะมองว่าสิ่งที่คุณทักษิณมั่นใจเรื่องนี้เนี่ยพูดกันมาแทบจะทุกยุคทุกรัฐบาลแล้วแต่ก็ยังไม่เห็นผลในทางปฏิบัติสักเท่าไหร่ค่ะ ยังไม่ต้องไปถึงกระบวนการสันติภาพนะคะเอาแค่ความจริงใจในการแก้ปัญหาการมีเจตจำนงทางการเมืองที่ชัดเจนหลายฝ่ายก็มองว่าแทบจะมองไม่เห็นจากรัฐบาลนี้อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการสันติภาพได้คงหนีไม่พ้นการที่ภาครัฐหน่วยงานความมั่นคงต้องไม่สร้างเงื่อนไขความขัดแย้งใหม่ในพื้นที่นะคะเช่นการดำเนินคดีกับนักเคลื่อนไหวนักกิจกรรมต่างๆที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น อีกประเด็นสำคัญก็คือการมีพื้นที่สาธารณะเพื่อจะได้รวมตัวกันแสดงออกถึงสิทธิเสรีภาพและสะท้อนอัตลักษณ์ที่รัฐจำเป็นต้องมองในเชิงบวกไม่ใช่ถูกจับจ้องด้วยแว่นความมั่นคงเพียงอย่างเดียวค่ะ อย่างเรื่องของอัตลักษณ์มาลายูค่ะคุณผู้ชมนอกเหนือจากวัฒนธรรมภาษาอาหารก็ยังมีเรื่องของเครื่องแต่งกายด้วยนะคะที่กำลังรอให้สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมด้วยค่ะเพราะว่านี่ถือว่าเป็นโอกาสที่จะนำไปสู่การสร้างเม็ดเงินทางเศรษฐกิจให้กับผู้คนในพื้นที่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะอย่างเสื้อผ้าหรือว่าชุดมาลายูที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะก็ออกแบบแล้วก็ตัดเย็บภายใต้แบรนด์บุษนีนะคะเป็นแบรนด์เสื้อผ้ามาลายูน้องใหม่เลยค่ะที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่ถึงสองปีเท่านั้นเอง มหามะซาบรีเจาะเลาะนะคะเจ้าของแบบแบรนด์นี้เนี่ยก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังถึงที่มาของการทำแบรนด์เสื้อผ้ามาลายูค่ะเพราะว่ามองเห็นโอกาสและกำลังซื้อของคนในพื้นที่ชายแดนใต้ซึ่งที่ผ่านมาแบรนด์ชุดมาลายูจากมาเลเซีย จะเข้ามาทำการตลาดทำให้สัดส่วนรายได้กำไรแทบไม่ได้หมุนเวียนอยู่ภายในท้องถิ่นเลยนะคะด้วยเหตุผลนี้ก็เลยจุดประกายให้เข้ามาทำแบรนด์ชุดมาลายูเป็นของคนพื้นถิ่นเองโดยพยายามจะสร้างมาตรฐานคุณภาพให้ทัดเทียมกับแบรนด์ต่างประเทศเลยจนได้รับการตอบรับอย่างดีแล้วนี่ถือว่าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะของการทำให้อัตลักษณ์มาลายูแบบนี้ค่ะเป็นประตูสู่โอกาสทางเศรษฐกิจของคนในพื้นที่ค่ะ
การที่ผมมาเปิดบูติกหรือว่าธุรกิจเสื้อมาลายูเนี่ยเพราะว่าผมมาเห็นโอกาสตรงนั้นว่าตั้งแต่ปีที่สองหลังจากที่เยาวชน จัดงานรวมตัวใส่ชุดมาลายูกันเป็นหมื่นคนเนี่ยเพื่อนบ้านก็เห็นโอกาสแล้วว่า เรามีกำลังซื้อเยอะนะเขาก็ลงลงมาลงมามากันเป็นสิบแบรนด์ตรงนั้นเราก็คำนวณง่ายๆเราเราคำนวณแบบหยาบๆเนี่ยถ้าเขาขายได้ หมื่นตัวเขาจะได้กำไรกี่สิบล้าน แล้วเงินตรงนั้นเขาเอาไปไหนตรงนั้นเราเห็นว่าถ้าเราทำบ้าง แต่เราต้องทำให้ standard ให้เหมือนกับเขาให้ได้ไม่ใช่ ก๊อปเขามาทำแบบช่วยๆอะไรอย่างนั้น ถ้าเราจะทำก็ต้องทำ standard เขา ถ้าเราคิดว่าโอกาสตรงนั้นเราสามารถคว้าไว้ได้เราสามารถ เอากำไรจากนั้นน่ะมันก็จะหมุนเวียนในบ้านเราเองในสามจังหวัดบ้านเองเนี่ยสมมติร้อยล้านร้อยล้านนั้นน่ะมันก็จะหมุนไวเหมือนมันก็จะหมุนเวียนในสามจังหวัดนี้สิ่งนั้นเนี่ยผมตัดสินใจเลยว่า ฉะนั้นเราต้องทำ ทุกครั้งที่ลูกค้าเข้ามาในร้านเนี่ยอันดับแรกที่ที่เขาจับผ้าจับเนื้อผ้าเนี่ยเขาบอกเนื้อผ้าดีมากเลยเย็น แล้วก็ใส่แล้วสบายไม่ร้อนเขาบอกว่าเหมาะเหมาะกับอากาศนี้เลยแล้วก็ งานตัดเย็บนี่เนียบมากสองคำนี้สองประโยคนี้ทำให้เรารู้สึกว่าภูมิใจมากบุสตานี ได้พิสูจน์ตรงนั้น
เจ้าของแบรนด์บุสตานีนะคะก็ยังตั้งใจที่จะแบ่งกำไรประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณผู้ชมไปพัฒนาฝีมือแรงงานตัดเย็บในพื้นที่ให้มีทักษะแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยนะคะโดยจะเน้นไปที่กลุ่มแม่เลี้ยงเดี่ยวซึ่งเป็นครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเพื่อให้พวกเขามีอาชีพสร้างรายได้นอกนั้นนะคะก็ยังยินดีที่จะให้คำปรึกษาให้กับใครก็ได้ที่สนใจทำแบรนด์เสื้อผ้ามาลายูค่ะโดยคาดหวังว่าจะให้โอกาสในการผลักดันเศรษฐกิจท้องถิ่นให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมได้นั่นเองนั่นเป็นตัวอย่างที่สะท้อนถึงโอกาสของผู้คนนะคะผ่านอัตลักษณ์ความหลากหลายของคนในพื้นที่ซึ่งคุณค่าของอัตลักษณ์ชายแดนใต้ครั้งนี้ก็ถูกถ่ายทอดผ่านเวที Policy Forum ด้วยค่ะคุณผู้ชมเพื่อหวังจะต่อยอดให้เรื่องของอัตลักษณ์นั้นเป็นหนึ่งในข้อเสนอของกรรมาธิการสันติภาพชายแดนใต้ค่ะ ผู้ร่วมเวทีสะท้อนในทิศทางเดียวกันเลยนะคะว่าเรื่องของอัตลักษณ์มักไม่ค่อยถูกพูดถึงเท่าที่ควรค่ะในการแก้ปัญหาชายแดนใต้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นการพูดถึงแต่เรื่องความมั่นคงค่ะทั้งที่การยอมรับอัตลักษณ์ที่หลากหลายก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการสันติภาพด้วยข้อค้นพบจากการพูดคุยมีหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคุณค่าอัตลักษณ์ในชายแดนใต้นะคะอย่างเช่นเรื่องภาษา อาหารการกินการแต่งกายซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความสวยงามและความหลากหลายทางวัฒนธรรมแต่ว่าที่ผ่านมาค่ะกลับพบว่ารัฐมักจะมองข้ามและกดทับสิ่งเหล่านี้ผ่านนโยบายรัฐนิยมที่ต้องทำให้ทุกคนเป็นคนไทยแบบเดียวกันตามค่านิยมพูดภาษาไทยแต่งตัวแบบไทยๆ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ยาสมินซัสตาจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีมองว่าวิจัยหลายๆชิ้นเนี่ยค่อนข้างชี้ชัดนะคะว่าการไม่ยอมรับอัตลักษณ์คือหนึ่งในรากของปัญหาที่ชายแดนใต้เจอค่ะจึงเกิดการเรียกร้องทั้งในเรื่องของโครงสร้างการกระจายอำนาจการศึกษาที่ต้องทำให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ให้มากที่สุดค่ะ
แน่นอนว่าในในพื้นที่สามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันก็มีหลายหลายเรื่องราวนะคะอัตลักษณ์ก็เป็นเพียงเป็นหนึ่งในนั้นนะคะแล้วก็แล้วก็กลายเป็นว่าเป็นประเด็นสำคัญเสียด้วยนะคะเพราะฉะนั้นโจทย์สำคัญคือจะทำอย่างไรนะคะให้ อัตลักษณ์ของพวกเขาได้ได้รับการยอมรับนะคะอันนี้เป็นโจทย์โจทย์สำคัญมากนะคะที่ผ่านมาเราเห็นว่ามีความพยายามนะคะในหลายๆเรื่องนะคะที่ทำให้ มันก็อยู่ในสภาวะที่มีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะคะคนกลุ่มนึงเองเขาก็ พอเขารู้สึกว่าอัตลักษณ์หรือตัวตนของเขามันถูกเติมเต็มอะค่ะเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะพออัตลักษณ์มันไม่ได้ถูกการ respect ในอีกหลายเรื่องแล้วรวมถึงเงื่อนไข ของความแดงหรือการเงื่อนไขที่ทำให้อัตลักษณ์เนี่ยมันไม่ถูก ยอมรับเนี่ยมันยังคงมีอยู่มาเรื่อยๆเนี่ยนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไปด้วยกันกับการที่ว่าทำไมความรุนแรงมันถึงยังไม่จบ
ขณะเดียวกันนะคะก็มีมุมมองจากอาจารย์ชิสุวิชาญพัฒนาไพรวันซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมนุษยวิทยาประยุกต์และชาติพันธุ์ศึกษามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะที่แม้จะเป็นคนจากภายนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้แต่ว่าอาจารย์ชิก็มองว่าสิ่งที่ชาติพันธุ์ภาคเหนือกับชายแดนใต้เจอเป็นประเด็นร่วมประเด็นเดียวกันก็คือเรื่องของอัตลักษณ์ที่เฉพาะและอัตลักษณ์ที่ถูกมองว่าเป็นอื่นนะคะจึงได้ตั้งข้อสังเกตว่าจะทำอย่างไรที่จะส่งเสียงให้เรื่องของ ให้ใช้เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ใช้เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมส่งเสียงว่า นี่เป็นความพิเศษของอัตลักษณ์และความแตกต่างที่สามารถอยู่ร่วมกันได้ในสังคมไทยค่ะ ทางฝากฝั่งของประธานกรรมาธิการสันติภาพชายแดนใต้ก็ยอมรับนะคะว่ารัฐนั้นต้องทำความเข้าใจและจัดความสัมพันธ์ใหม่ในเรื่องพหุวัฒนธรรมค่ะแม้ว่าที่ผ่านมาฝ่ายความมั่นคงดูเหมือนจะเปิดรับแต่ก็ยังมีปัญหาในทางปฏิบัติเกิดจากการกดทับผู้คนในพื้นที่นี่จึงเป็นหนึ่งในสาระสำคัญที่กรรมาธิการจะจัดทำข้อเสนอถึงสภาและรัฐบาลไปสู่การแก้ปัญหาความไม่สงบอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
การไม่เคารพไม่ส่งเสริมอัตลักษณ์มันจะโยงไปถึงการ การจะมีนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์และวิถีชีวิตของประชาชนมันก็จะไม่เกิดขึ้น การจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ส่งเสริม อัตลักษณ์และก็ส่งเสริมให้ประชาชนที่มีอัตลักษณ์ได้ ได้พัฒนาเต็มศักยภาพ การศึกษาให้มีผลสัมฤทธิ์แล้วก็รักษาอัตลักษณ์ไว้ด้วยก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างที่ต้องการครับเพราะนั้นมันก็เลยจะโยงไปโยงไป เรื่อง สันติภาพยังไงคือถ้า มีความรู้สึกว่า ถ้าไม่เหมือนกันแล้วกลายเป็นคนละพวกมีความแตกต่างมันก็เท่ากับเป็นเงื่อนไขพื้นฐานของความขัดแย้ง เพราะฉะนั้นก็จะต้องส่งเสริมให้เกิดการทำความเข้าใจเรื่องนี้และมีนโยบายที่ชัดเจนในการเคารพยอมรับส่งเสริมอัตลักษณ์นะครับแล้วก็ ที่สำคัญเวลานี้ ประชาชนต่าง ที่มีอัตลักษณ์ต่างกันวัฒนธรรมต่างกันก็ต้องการการทั้งการสื่อสารกับภาครัฐ แล้วก็สื่อสารกันเองระหว่างประชาชนด้วยกัน โดยกระบวนการที่เป็นที่ยอมรับของประชาชน นะครับซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะไปเกี่ยวกับการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนให้เกิดขึ้น
ในเวทีนะคะคุณผู้ชมยังเห็นสอดคล้องกันด้วยค่ะว่าต้องส่งเสริมให้เกิดพื้นที่ปลอดภัยและการใช้เสรีภาพทางการเมืองโดยสันติวิธีนะคะต้องแก้ปัญหาการรวมศูนย์อำนาจด้วยการกระจายอำนาจต้องส่งเสริมให้ภาคประชาชนเข้มแข็งบนพื้นฐานของความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่ะและต้องทำให้การสื่อสารระหว่างประชาชนกับรัฐเกิดขึ้นจริงมากกว่าการอยู่บนโต๊ะเจรจานะคะเพื่อทำให้กระบวนการสันติภาพนั้นเกิดขึ้นได้จริงนั่นเองค่ะสันติภาพที่กินได้เป็นความใฝ่ฝันนะคะที่เราอยากจะเห็นเพราะว่าถ้าทำได้จริงเนี่ยนะคะการพัฒนาในมิติอื่นๆนะคุณภาพชีวิตและมิติเศรษฐกิจก็จะตามมาอีกมากมายค่ะคุณผู้ชมที่สนใจประเด็นเรื่องของภาคใต้ก็ยังคงติดตามประเด็นนี้ได้ทางเพจ The Active และ Policy Watch นะคะมีรายละเอียดเรื่องนี้อยู่อีกหลายประเด็นเลยค่ะ